ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท กระหม่อมพันโทสุธีสุขสากลขอประทานพระอนุญาต ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในพิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุธรรมาธิบดีแบนกิติสาโร ประเรียนธรรมห้าประโยคศาสนศาสตร์บัณฑิตอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นลำดับต่อไปควรมิควรและแต่จะโปรด หมายรับสั่งที่ หนึ่งสองสามสองเจ็ด สำนักพระราชวัง สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการพระราชทานเพลิงศพพระสุธรรมาธิบดีแบนกิติสาโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระราชทานผ้าไตรห้าไตรทอดถวายพระสงฆ์บังสุกุล แล้วพระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธีนำหมายเรียนเจ้าภาพศพ พระสุธรรมาธิบดีแบนกิติสาโรเพื่อทราบ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง นับแต่พระสุธรรมาธิบดีแบนกิติสาโร เรียนธรรมห้าประโยค ศาสนศาสตร์บัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารได้มรณภาพด้วยโรคตับแข็งเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย กรุงเทพมหานคร สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด น้อมอาลัยหนึ่งสงฆ์ผู้ทรงวัด ปฏิบัติงดงามตามวิถี พระเดชพระคุณพระสุธรรมาธิบดี เก้าสิบเอ็ด ปีศรีสง่าบูชาธรรม คณะสงฆ์คณะศิษย์น้อมจิตกราบ เมื่อได้ทราบข่าวด่วนให้ครวญคร่ำ นึกถึงความเป็นไปในภาพจำ พระเดชพระคุณเคยนำทำความดี นครศรีธรรมราชปากพนัง ฉากความหวังแต่เริ่มเติมศักดิ์ศรี ได้ศึกษานักธรรมและบาลี ปริญญาตรีมหามกุฏพิสุทธิ์ทรง วัดบวรนิเวศวิหารนี้ ท่านได้สร้างบารมีบุญเสริมส่ง สมณศักดิ์เลิศล้ำเกียรติธรรมรง หนึ่งพระสงฆ์งามล้วนควรบูชา ในโอกาสต่อจากนี้ เชิญทุกท่านได้ น้อมกายน้อมใจ สงบนิ่งเป็นเวลาครู่หนึ่ง